ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เรามีรีวิวที่น่าตื่นเต้นมาฝากกับ Toyota Tundra รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะ และความสะดวกสบายมาดูกันเลยว่ารถกระบะคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ภายนอก Tundra ปี สองพันยี่สิบห้า ดูดุดัน และหรูหรายิ่งกว่าที่เคยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ช่วยเสริมให้ดูแข็งแกร่งมีไฟ หน้าเลดทรงเพรียวและกันชนหน้าที่ดีไซน์ มาอย่างดุดันเส้นสายตัวถังดูบึกบึน แต่ยังคงคอความลู่ลมเสริมทั้งรูปลักษณ์ และประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย พร้อมล้อดีไซน์พิเศษ ขนาดตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง นิ้วตัวกระบะ ทำจากวัสดุคอมโพสิตที่ทนทานต่อการบุบและสนิม พร้อมฝาท้ายแบบไฟฟ้าเพื่อความสะดวก ในด้านขุมพลังนี่คือจุดเด่นของ Tundra อย่างแท้จริง เครื่องยนต์ มาตรฐานคือ วี หก ขนาด สามจุดสี่ ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลัง สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปอนด์ฟุตอีกหนึ่งตัวเลือกคือรุ่นไฮบริดที่ให้พลังถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม ปอนด์ฟุตทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และรองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์เหมาะทั้งงานหนัก และการผดภัยนอกถนนช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลทั้งในเมืองและออฟโรด เข้ามาดูภายในกันบ้างจะเห็นว่าโตโยต้าให้ความสำคัญกับความสบาย และเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ภายในกว้างขวางทันสมัย และใช้วัสดุคุณภาพสูงขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคุณจะได้พื้นผิวสัมผัสนุ่มตกแต่งด้วยไม้แท้หรืออลูมิเนียม และเบาะหนังในรุ่นที่สูงขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบเสริมมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาระบบเสียงระดับพรีเมียม เจ บี แอล และพอร์ต ยู เอส บี มากมายสำหรับทุกคนเบาะหลังนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ในเรื่องของราคา Tundra ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่น เอส อาร์ และสูงสุดที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่น Capstone สุดหรูมีตัวเลือกและแพ็กเกจมากมายให้เลือกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และงบประมาณ จบแล้วสำหรับรีวิววันนี้หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกของ Toyota Tundra ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Drive Zone สำหรับรีวิวรถแบบตรงไปตรงมาในครั้งต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า